โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ ปลานิล โอ้ได้เห็นแล้วว้าย มันตัวใหญ่ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศวันน้ำลดนะเจ้าเนาะ หลังจากไม่ได้มาเก็บบรรยากาศหลายวันเจ้า เนื่องจากมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยนะเจ้าเนาะ ร่างกายบ่ค่อยไหวแล้วเจ้า <laughs> เลยเว้นไป 2-3 วันเนาะ วันนี้ปามาเก็บบรรยากาศเหมือนเดิมเจ้า นี่เนาะ ปรากฏว่าน้ำลดลง เยอะพอสมควรเจ้าตอนนี้หญิงหนึ่งก็ยืนมาอยู่ตั้งหลุมนี่แล้วเนาะนี่ อยู่ในน้ำแล้วเจ้าดู นี่เนาะ น่าจะพอได้รุ่นอยู่ก้าน่าจะพอมีป่าใหญ่อยู่ก็ เดี๋ยวเรามาลองรุ่นด้วยกันเจ้าป่าออกขั้นเจ้าหอมมันเนาะ ตัวใหญ่ขนาด เดี๋ยวมาลองรุ่นตาแหลกเขากันเนาะ จะม่วนจะมานก็ ถ้าเวิร์กเขาจะซดไปตั้งหน้าเจ้า เดินไปตั้งหน้าใช่ไหม นี่กับปลาแก้ว โอ้ โอ้ยเนาะ ช่วงนี้บ้านอย่างหนึ่งพายุยังเข้าอยู่นะเจ้าเนาะ เมฆฝนยังมีเยอะอยู่เจ้าแต่ว่าฝนเริ่มจะอ่อนตัวลงผ่องละ น้ำมะเลยแห้งเจ้านี่ รุ่นพอ หลังจากหยุดไปหลายวัน ต้องเดินไปตั้งหน้าแล้วเจ้านี่ ปัญหาคือ ไปตั้งหน้า ติดลมขนาด เดี๋ยวลองพอก่อนเจ้าสักกำเนาะใส่จะยืนในตึกอียาเจ้านี่เดี๋ยวนึงลองลงไปตั้งหลุมกับลมเนาะ หันขาจำวางสั้นลงมาอีบุกกองเดินลงไปนี่เพียงเอวเจ้า ถ้ายืนสุ่มยกเนี่ยนี่น้ำก็บ่ไหล ถ้าจะบอกเวิร์กเจ้านี่ โอ้กิ้งเข้ามาอร่อนอร่อน อยู่ก็ต้องไกลๆขึ้นเจ้านี่ด้วย นี่ปลายังเข้าเลยเจ้านี่นอกจากปลากระจก ถ้าบอกเวิร์กเจ้าให้ได้ไปจอมเบ็ดแต่ละ เอ้ยกำลังหันดู ผู้สังคมมามัน ปลาเพียนน้อยกับปลาปกป้อมเจ้า มันจะง่ายไปจอมเบ็ดแล้วเจ้านี่รออาหารหมดนี่ก็จะไปตกปลาแล้วเนาะ เปลี่ยนไปเป็นจอมเบ็ดดีกว่าเจ้า ปลาเขียมบดหรอ อันนี้มันมีปลาน้อยปลานิดอย่างเสียงเลยเจ้านี่ นะ มัน ได้ เอ้ยก้า เริ่มมาแล้วเจ้า เปลี่ยนใจไป จอมเบ็ดแล้วเนาะ มีกำลังใจน้อย เริ่มจากอนุบาลเด็กน้อยไปก่อนนะเจ้าปลานิลเจ้า นี่ มัน โอ้ยปู <laughs> เก็บเจ้าตัวใหญ่มาเถอะเป็นไข่ก็ เป็นไข่มาเป็นเหยื่อปลาเจ้านี่ เป็นไข่ไหมเธอ ถามไข่เจ้านี่ นี่ โอ้ย เป็นตัวเมียเจ้าตัวใหญ่อยู่ ที่ออกมายกจำวันนี้ก็ป่าให้แมวหมดแล้วเจ้า <laughs> ป่าจริงๆเป็นอาหารแมวหมดแล้วเนาะ อาหารเปียกก็ ถ้าไปคุกเข้ามันก็บ่ค่อยกินเจ้านี่อย่างนึงมีแมว5 ตัวเนาะ ลูกแมว4 ตัวเจ้าแม่มันตัว มันชอบกินปลาเจ้า ตัวลูกมันชอบกินปลาเนาะอาหารเปียกกินอยู่ แต่ต้องกินเพียวๆอ่ะ ถ้าไปคุกเข้ามันบ่เคยกินเจ้า ตอนนี้ปลาหมดสต็อกแล้วต้องออกมาเสาะเจ้านี่ โอ้ย ทีแรกก็จะเลี้ยงตัวเดียวมันน่าคิดผิดมันมีลูกเลยเนาะ ตอนนี้5 ตัวนี่ยิดหน่อย มันจะมีปลามา ล่ม โอ้ยจะให้มันกินกะอาหารเปียกตั้งวันก็บ่ไหวเนาะ มันยานมแล้วเจ้าตอนนี้มันเริ่มกินอาหารแล้วเนาะ กะอาหารเปียกอย่างเดียวก็บ่ไหวเจ้าซองละ10 กว่าบาทกันอะ บ้านอยู่นึงซ้ำแปงเจ้านี่18 บาทกัน ต้องมาเสาะป่าเสริมเจ้า ปลานิ้นไม่ไหนให้หมด นี่ฝั่งยกจ้าวางบ่ค่อยดีเจ้าโอ้ยกลับเป็นได้ปลาซะงั้น ทีนึงกำลังจะง่ายจำจ้ะนี่ เอาวางตรงหันเนาะเนี่ยแล้วก็พอดีมันยกเจ้าขามันยก ทีนึงเลยว่าจะเปลี่ยน เป็นว่าปลาเข้าอ่ะอีแค้นหน่อยได้ละแมวอีกหนึ่ง มีปลากินละ เข้าสองตัวก็น่าเนี่ยใส่โอเคเลยมัน นี่ ใส่นี่ก่อน นี่ตัว ใส่นี่ก็คือได้เจ้า เลาะเนื้อมันเนื้อเนาะ <laughs> ช่วงเขียมก็ได้หมด ตอนนี้ปลานิลหมดสต็อกต้องมาหาใหม่เจ้านี่ ทีนึงวางกำเดียวไม่ได้แล้วก็ ฝั่งจะยกอีเนาะว่าเปลี่ยน อันอย่างก็ เป็นว่าเข้าอ่ะ เปลี่ยนให้วางมันเจ็บๆลงอ่ะ เมื่อกี้ขามันบาดเจ็บเจ้านี่ อิงแขนหน่อย โอ้ยเสียดายตอนยกหัวหันงามก็เดียวพอขอรีพอแป๊บนึงเจ้า แต่กี้ยกใจอ่อนหมดป้อมได้ป่า ปอมเนื้อ ตัวใหญ่ๆ เมื่อกี้หนึ่งวางจะอ่ะ ขาตั้งหน้ามันบอกค่อยเนี่ยบอกค่อยเจ็บเจ้าบอกกองตั้งหน้าเจ็บตั้งหลังเขินนี่เหมาะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนมุมเจ้านี่ เป็นว่าป่าเข้าเหรอวะ โอ้ยปลาซิว ปลาซิว นี่ตัวใหญ่ก็ นี่นึงจะจำสองเส้นเนาะ ปลาถ้ามันขำจำนี่ก็ตัวใหญ่จะได้ <laughs> โอ้ยจ้ะ โอ้จำให้กันของแกว่ะ ปลาสร้อยเจ้านี่ ปลาสร้อยหัวแข็ง มีตัวน้อยอยู่ โอ้ได้ จะดีเหรอคะ เอาหมดเจ้านี่ ปล่อยไปเนี่ย แต่มันเจ้า ปล่อยไงแต่ โอ้ย ฟังหางแดง โอ้ หรือว่าปลาปกป้อมใหญ่ ปลาขาวหางแดง โอ้ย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  นึกว่าจะตัวใหญ่ ซอยเจ้า โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ ไม่ใช่ปลานิล ปลานิลเจ้าโอ้ยได้ละช็อตเด็ดตัวใหญ่ตัว มัน ค่ะตัวน้อยตัวเจ้า แต่ตัวน้อยมันจะปล่อย ดู เด้อ ว้าวหนักมาก นี่เจ้าดู ตัวใหญ่มากๆเจ้าโอ้ มัน ได้แล้วเจ้า ช็อตเด็ด มันสุ่มได้อยู่เจ้านี่สุ่มยกเอาเนาะ มันเจ้า มีกำลังใจขึ้นแหมจัดนักเจ้านี่ แต่ที่ตอนป่าเข้าอันก็บ่ได้ช็อตเด็ดเนาะ <laughs> เหยื่อก็จะหมดละอย่างนึงไปตกป่าแล้วเจ้า ก็จะเปลี่ยนไปจอมเบ็ดแล้วเนาะ นี่กา ตัวใหญ่ของอิงแคนเจ้า ปลาใหญ่ออกพุ่นเจ้าทุก กลางน้ำพุ่นน่ะ ออกหอยใหญ่ตัวใหญ่แน่เจ้านี่ บางเตือมันโตต้องหันเป็นตัวเป็นตินเลยเนาะ หางสีแดงๆนี่ปลายีซกเจ้านี่ เนี่ยตะกี้อย่างหนึ่ง วางกำเดียวเนี่ยเจ้าแล้วก็ยก ได้เฉยลองบอก <laughs> งามเก่า นี่แล้วเจ้า ตายแล้วเจ้าตอนนี้หญิงหนึ่งมีอาการสองจิตสองใจเนาะ จำกับใครยกโตเจ้านี่ ป่าบ่ค่อยพุกผ่านแต่ว่าเฮาปอรุ่นป่าใหญ่ได้เนาะ ปอรุ่นสุ่มรุ่นป่าใหญ่ได้เจ้า แต่เบ็ดก็อยากไปจอมเจ้านี่พ่อเบ็ดมาตัว แถมอีกหนึ่งนี่แกะเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าแกะเหยื่อแล้วก็ฟีดช่องแข็งไว้เนาะ หญิงหนึ่งกลัวมันเสียเจ้านี่ ถ้ามันเสียก็เสียดายขนาดเนาะ เป็นปูไข่เจ้าปูไข่อย่างนึงตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วอะ แล้วก็ไปฟีดไว้เจ้า ถ้าเบาไปจอมนี่ก็จะเสียเจ้านี่ <laughs> เสียดาย จำกับใครยกเบ็ดกับใครจอมเจ้า ตัวใหญ่มีเห็นก็ ถ้ามีอย่างหนึ่งจะพักยกไปจอมเบ็ดก่อนเจ้า ที่เอาเบ็ดมาตัววันนี้ก็เพราะว่าบ่ค่อยมั่นใจนะเจ้าเนาะว่าน้ำมันจะมีป่าก็ แต่หำใจก็คิดถึงเจ้าอยากมายกจำเนาะ เพราะว่าบ่ได้ยกมาหลายวันแล้วเจ้านี่ ร่างกายบ่ค่อยโอเคยืนเมินบ่ค่อยได้แล้วเจ้า ตะคริวเริ่มกิน <laughs> แล้วก็การที่เขายืนเมินๆทั้งวันเนี่ยตลอดเนี่ยให้ร่างกายเขาบ่ไหวเนาะ นึงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหมดเลยเจ้า ก็เลยพักไปหลายวันมีอย่างคนอีกตัวใหญ่ โอ้ยเริ่มแบบมีแล้วเจ้ามีกับปลาแก้ว10 กรัมเจ้านี่ทำได้ไปจอมเบ็ดดีกว่าเนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ หมด เพราะว่าได้อยู่ ปลาซิวเจ้านี่ เจ้าเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ โอ้ได้เห็นแล้วว้ายดีมันมาตัวใหญ่มาเจ้า โอ้ยอีกา อันนี้ก็นี่ อีกาโอ้จะไงหลัง ตกจำกระมวนด้วยเจ้านี่ดู โอ้ยใส่งามเจ้าดู นี่ มันเจ้า ใส่งามขนาดเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนของนิ่งถ่ายรูปกัน นี่เจ้า แต่ยังเข้าอยู่เจ้านี่ม่วนน้ำละ แต่ละเบ็ดกับใครจอม จำก็ใครยกสุ่มยกได้อยู่เจ้า เนี่ยถ้ามันจะยกฟาวยกฟาวเจ้ามันอยู่เนาะ มันแบบมีป่าน้อยเจ้าวันนี้ แต่ถ้าสุ่มยกป่าใหญ่กับโป้ได้อยู่เจ้านี่ ตัวใหญ่ๆก็มันหลงเข้าอยู่เนาะ ป่านินมันเลาะหินเจ้า เขาถ่ายอยู่เจ้านี่ <laughs> ส่งท้ายเจ้า ล่ม ดักแซด สักตัว โอเคเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันอย่างหนึ่งว่าอย่างหนึ่งจะได้ป่า นินตัวใหญ่เยอะก็ ถ่ายคลิปเจ้า สรุปผลงานอย่างหนึ่ง <laughs> นี่ คนงามมาซื้อเหมือนเดิมคนงามหน้าบ้านเจ้า นี่ ป่าอย่างหนึ่ง หน้าบุญได้ตัวใหญ่คือเปิ่น3-4ตัวเจ้านี่ น้องนั่นจะเป็นตัวน้อยเนาะ ปลาสร้อยใหญ่นี่เจ้าเข้ากำฝูง3ตัว 3ตัวแต่เนาะ น้องนั่นเอ๊จะเป็นตัวน้อยเจ้า เป็นตัวน้อยเนาะ ตัวโป้ใหญ่เจ้านี่ แต่ปลาซิวก็ตัวใหญ่อยู่เอาไปถอดกรอบได้หมดเจ้านี่15 บาทค่ะตัว <laughs> ขอบคุณเจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าปลานินอย่างหนึ่งเนาะนี่ปลาอันนี้ของไอ้ปลานินเจ้า อย่างหนึ่งอิดขนาดเลยหน้าบุญได้ตัวใหญ่เจ้านี่ดู2ตัวเจ้า นิ่มตัว ใส่งามโอ้ยใส่งามขนาดเลย น้องนั่นก็จะเป็นตัวน้อยเนาะเจ้าเนาะตัวน้อยก็ได้หลายตัวอยู่ 4-5 ตัวอยู่เจ้า5ตัว ไปจอมเบ็ดเจ้าอ๋อห้อยป่าสตูบตัวนี้กินเนี่ยตัวเดียวเจ้านี่ เหยื่อมันอันเปื่อยแล้วเจ้ามันเหนียวเนาะ ป่าตอดกำเดียวกับมดลึงเจ้า นึงก็เลยบัดจอมเดี๋ยววันหลังไปเก็บบรรยากาศตกป่าให้ดูนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า วันนี้ม่วนหมานอยู่หมานได้ปลานินใหญ่เจ้านี่ <laughs> นี่เนาะ เจ้าถือว่าม่วนอยู่เจ้า เจ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งตัวนะเจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้ตัวเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามอีกหนึ่งในคลิปหน้าเจ้า